สวัสดีค่ะ มาฮอดวัดแล้วพี่น้องมาฮอดวัดแล้วจ้า ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณเอื้อยอ้ายนะจ๊ะที่ร่วมเฮ็ดโรงทานนะจ๊ะเนาะทั้งเอื้อยดาวันทั้งเมกาแล้วก็ทั้งเอื้อยลิซ่านะคะเนาะแล้วก็ทั้งคุณพี่บุ๋มแล้วก็น้องเอนำด้วยจ้ะเด้อ ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนเด้อเด้อ เข้าไปอัน แกะกล่องแจกของกันจ้ะค่ะ
เนาะ
มาพี่น้อง
ก็
ขนมแซ่บๆจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง
บรรดาโรงทานเฮาเนาะเว้าไปบางหนึ่ง
ขนมพ่อเอ้ยดาวันนี่นี่
เนาะ ก็มีทานจีนพร้อมคณะ
แม่น ขนมมีขนมมีของหวานมีไอติมเนาะพี่น้อง
มีหลายเจ้หลายเฮียและเจ้ตุ้มเจ้หยังมาจากบ้านน้ำพวกบ้าน
ก้อนละ5 บาท 5 บาทจ้า ไม่มีบุญไม่ได้กินนะจ๊ะ
ทงคูเมืองบ้านนาจาน หลายๆเนาะทั้งครอบครัวแหละเนาะของทานเอง
อำลา อำลา กระเดียวว่า
เป็นตั้งโรงทานตั้งระบอกที่ใส
พาเข่าร้ายบ่
ยินบ่
ถือว่า
กระเดียวว่าก้อนละต้วย
เป็นมันจะตั้งโรงทานแรกเนาะ แล้วก็มีทาน
ใครอยากต้องหอมแก้มป้าก่อน
เจ้ทอน ในงานกระตุ้นเฮา
อืม
ก็เพื่อจะตั้ง โรงทานเป็นว่าเนาะ
เฮ็ดโรงทานขนมแล้วก็
ข้าวปุ้นเป็นว่าเนาะ แล้วก็มีทาน
อันนี้เนาะแต่ว่ายังไม่ได้แจกเนาะเพราะว่าสิเอาไปให้อัน
ได้หรอ
ยาคู่ก่อน
ก็เมื่อฮอดคุณเนาะ
ไปไปตุ้ย
ตั้งโรงทานครอบครัวเนาะ ตั้งโรงทานครอบครัวพร้อมคณะหมู่ครูให้แหละเนาะ
ขอเก้าอี้หน่อยกว่า
ก็ทุกผู้ทุกคนเด้อขอขอบคุณขอบใจ
เขาคือบ่มีตังค์ซะ
ล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วที่มาสนับสนุนหรือว่า มาตั้งเป็นโรงทานเนาะให้ ออกตนญาติโยมหรือว่า
มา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 ต่อพี่น้องโอ้ยบรรยากาศเป็นไง
ชาวพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนี่แหละเนาะที่มาร่วมบุญร่วม ทานในปางนี้เนาะได้รับประทานกันเนาะ
คนหลายกำลังเตรียมเครื่องของ
ถือว่าขอบอกขอบใจขอให้
เพราะว่ายาคู่เพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง
ซื้อได้ขายมานเนาะ
เก้าอี้ข้างหลัง
ถ้าเป็นพ่อค้าก็ถ้าเป็นชาวนาก็ให้เรื่อยเข่าที่น้องเนาะ
อยากได้ตั้งไหม
ปีละ 2-3 พันผู้ที่แพงคือว่าเนาะ
อันนี้มันสูง มันสูงมันตักยาก
ถือว่า
ได้ปะ
ท่านมาเข้าไหลเข้าในแรงเด้อแม่เจ้าเด้อให้อยู่ดีมีแรง
ไอติมแซ่บๆจ้าบ่แพงบ่แพงหอมแก้มป้าจะได้กิน
ทุกผู้ทุกคนเนาะ
โอ้ทำละนกพี่อยู่ทางหลัง
เฮ้ย บ่มีถาดบ่มาตักไปถวายพระก่อน ไปหาถาดไหมเนี่ย เอาแก้มเจ๊เอ็มนาไหม
ฮะ
ไปก้าวผมแก้ม
อะไร
มา หัวกูกาไปกู ตักตีไปตัก
เฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเด้อเฮ้ยอย่ามันหวดเด็กน้อย <laughs> เหตุลงทานพี่น้องอยู่บ้านเบากอแก้ว
มันสินอนบ่ได้เลยมันต้อง
น้ำ น้ำ เจ้าไปหิ้วเอาของนำยาคูไป
เฮ้ย หลวงพี่ให้ไปหาเพิ่นนั่น
เพิ่นให้ไปเอาถ้วย เพิ่นให้ไปเอาถ้วย เฮาก็แจกทีละอย่างติ คนเฮาบ่หลายน่ะ เฮาก็แจกทีละอย่างติ คนบ่หลายเฮ้ย
บ่นี่สิให้หลวงพ่อนะ
ก็มีศรัทธา
เออ
บ้านใหม่นะครับ ที่เฮาพี่น้องเนาะ
ให้หลวงพ่อซะก่อนเด้อ เด็กๆ เด้อ
ครอบครัวเพิ่นก็มาบริจาคอยู่ 40 บาทเนาะ อันนี้แม่ฝากมา รวมหมดเนาะ เป็น จ้า นางรจนา เจ้า เจ้า
เพิ่นมาเฮ็ดกฐินอยู่บ้านพี่น้อง เพิ่นสิสร้างศาลาหลังนี้แหละพี่น้อง เพิ่นมาทอดกฐิน เพิ่นแชทมาตั้งแต่เดือนก่อนพุ้นพี่น้อง
ของแม่นางเนาะ พร้อมครอบครัว 20 บาทกับข้าวปุ้น 1 โลพี่น้องเด้อนะ บ่ได้เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ ก็คือสิ่งของกะทานได้เด้อพี่น้องเนาะ บ่ได้เกี่ยว บ่ได้ว่าจะว่าเงินคำกำแก้วเนาะ เป็นของที่รับประทานได้ ดื่มได้ หรือว่าเป็นของเป็นทานทั้งนั้นพี่น้องเนาะ ใครอยากกินอยากทานหยังก็บ่ผิดเนาะ หรือว่า
เออ
ขอแต่บ่
เออ เออ เอาไปเพลก่อน เอาไปเพลก่อน ของหวานน่ะก็ตักไปเพลก่อน
เนาะ ถือว่าเป็นจั่งใดก็ขอแผ่น้ำนึกน้ำใจให้สละแม่จักหน่อยเจ้า
เพิ่นได้
เจ้า เอาไปนี่แหละ
เพิ่นได้ของหยังมาเซอร์ไพรส์
เป็นแม่ทานนำเนาะ เพิ่นก็จังว่า
ห้องมันก็ให้กินเอ้า
คือเพิ่นเว้าอะไรเนาะ ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์
สวยพี่น้อง ผู้ใดย่องก็ได้กิน ผู้ใดยืนเบิ่งเหลือกตาม่านๆ ก็ร่ำรวยร่ำรวยตามใจ บ่ได้กิน ยืนตากแดดถ่าไปนะคะ
แล้วก็มีศรัทธามาจากบ้าน บ่แม่นพี่น้อง มาจากมุกดาหารพี่น้องเนาะ ถือว่าศรัทธามาจากมุกดาหาร
ถวายหลวงพ่อก่อน
นารอนเนาะ
เพื่อได้บุญ เพื่อได้ขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด
มุกดาหาร มาจากทางขวาพี่น้องเนาะ พี่น้องทางไทย ทางไทยเฮา
ใช่พี่น้อง
ก็เข้าฝันกับมาตั้งน้ำทำบุญร่วมกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังแหละ มีสาวตุนพร้อมครอบครัวเพิ่นก็มาบริจาคอยู่ 20,000 กีบ มาจากบ้านอาจารย์ใหญ่เฮา แม่ขุน
มาพี้ มาซอยกัน มา มา
แล้วก็มีท่านธีรวัฒน์ เรือง ก็ 30,000 กีบเด้อพี่น้องเด้อ แม่บ้านหนองแดงเนาะ
ตก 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 ตก
แล้วก็มีแม่บัวเพื่อน มีปัจจัยอยู่ประมาณนี้
โอ้ย เนาะพี่น้องเอ้ย คนน่ะก็หลายเลยเหรอจ้ะ เออ
จอย
แตกวื่น เอ้า หมายความว่าแนวใด
ครูบาเพื่อนสวรรค์
เออ
เนาะ แต่ที่ตามวัดบ้านนาดีเฮาเนาะ อันนี้
คนหลายพี่น้อง พี่น้องเอ้ย จับสองเครื่องพี่น้อง คนหลายจ้า เดี๋ยวก็แตกอยู่วื่นๆ
บ้านใหม่นครศรีพี่น้องเนาะ คือว่าแล้วก็มี
หลวงพี่มายืนเบิ่งแล้วออกฮ้อน อุ้ย ฮ้อน
เป็นสิฮ้อนๆ วะ
คือว่าไม่รู้เนาะ 40 บาท มาจากบ้านใหม่
นี่ ซองอำมาลา ซองบ่าวเอื้อ
เนาะ เพื่อยังบ่ทัน
พี่น้องเอ้ย นี่ก็หลายพอแฮงนะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นมือกล้องให้ซุเพิ่นเนาะ เห็นแล้วนี่ได้
บริจาคมาโปรโมทนานำเนาะ
คนหลายลีลอพี่น้องเอ้ย จนสิบ่เห็นอำมาลาเลยพี่น้อง มันทันไหมล่ะ ไอติมขายดีลีลอ แต่ว่าน้ำหวานเพิ่นนี่ยังบ่ทันได้ออกอยู่นะพี่น้อง
ออกตนญาติโยมเฮาไปจับไปบายเนาะ ไปเอาเครื่องที่เพิ่นมาแจกในโรงทานเนาะ ผู้ใดต้องการก็ยับย้ายซ้ายขวาไปเด้อพี่น้องเด้อ
คนคือยุ่มๆ อยู่พี่น้อง
ไปจับมาให้
ฮ้านนี้คือขายดีแท้บ่
เพื่อว่าเชิญ
พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็สิ อู้ ทางผู้กาโฮงทานคือกันพี่น้องเอ้ย
ในศาลาและนอกศาลาก็ดี
แต่ว่าบ่อนนี้นะ แตกบึ้นๆ จ้า บ่อนนี้ขายดีพี่น้อง
ก็มีเสี่ยทุนพร้อมหมู่คณะเนาะ แล้วก็เจ้พรเนาะ แล้วก็ทางอื่น
กะลิเย่บ่เอาเด้อจ้า
สาธุเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
สาธุ
ให้มีเด้อ ขอขอบอกขอบใจเด้อ
จ้า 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 จ้า
ใจบุญก็ดี ขอให้ฮั่งให้มีเด้อ บุญค้ำนำชูร่ำรวย
นบเอาเด้อพี่น้อง นบเอาเด้อจ้า นบเอาเด้อ
ยกให้ลงเด้อพี่น้องเอ้ย
หอมแก้มป้าก่อน หอมก่อน ป้างามปานนี้ก็บ่กล้าหอม ยก
ฮ้อนเลยเนาะพี่น้อง ใครแต่ว่ายังมีลมจ้า ตอนนี้ก็คือว่าฮ้อนซะเหลือเกินเนาะ หวังว่าเสียงดนตรีอันนี้ก็สิบ่ติดลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพราะว่านี่น้องนี่นั่งอยู่นี่นี่ก็ได้
เอาเด้อผู้เฒ่า
คนหลายลีลอพี่น้อง เด็กน้อย แต่ว่าส่วนหลายก็จะเป็นเด็กน้อย
อยากขายจ้ะ อยากขาย กินแล้วสวย กินแล้วรวย ทางนี้จ้า ของฟรี ของฟรี ใครบอกว่าบ่มีของฟรีในโลกนี้จ้า
<laughs> อยู่ตรงนี้ โดยเฉพาะผู้ขาย
จ้า ไผได้น่ะออกไปนะลูกเด้อ
ให้
เพิ่นคนให้เข้าไป
ไผได้ก็มาหอมแก้มป้า ยามให้มาหอมแก้มป้า มันแค่กันแท้
คนหลายเลยรอพี่น้อง อันนี้ก็สิเบิ่งกันไปยาวๆเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันสิบ่มีเวลาถ่ายเลยพี่น้อง เพราะว่าคนก็เริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สองมือจ้า สองกล้องเลยพี่น้อง นะจ๊ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยทางพี่น้อง ทางช่องบ่าวเอื้อและช่องอำมาลา <laughs> คนคือหลายแท้บ่พี่น้อง ยุ่มๆอยู่พี่น้อง แต่ว่าทางนี้บ่มีเอื้อยซีเด้อพี่น้อง เพราะว่าเอื้อยซีก็ติดทางบ้านแล้วก็กับบุญกฐินคือกันจ้ะ
ขายติมเบิดกินแม่ป้า
นะคะ
แม่ป้าแซ่บกว่ากระเทยอีก เอ้า
เอามุมนี้ซะพี่น้อง
โอ้ย ขนาดอากาศเย็นนี่เป็นหวัดเป็นไอ
ปะดายังเอาหวานมาแจกอยู่บ่เด้อนะ
โอ้ย บัดยามมาขายน่ะเป็นหวัดเป็นหวัด บ่ได้เป็นหวัดเป็นหวัด บัดของฟรีบ่ว่าบ่มีคำว่าเป็นหวัด
<laughs>
เป็นเช่นกัน
แต่ว่าโฮงทานอันนี้ เนี่ยก็อันนี้นะ ไอ้อันนั้นสครีมบอกนะ คนก็บักหลายๆ สวดอยู่นี่
แตกอยู่วืนๆ พี่น้องเอ้ย เจ้าก็ได้
มาเด้อ มาเด้อ
แต่ว่าคนก็คือว่าอยากหลายอยู่ได้พี่น้องบ่อนนี้นะ เป็นจังได๋บ่ หรือว่าเป็นนำอำมาลาคนสวยบ่ หือ เอาคือมาโฮมรุมเต้ากันอยู่นี่พี่น้อง นะเฮ้ย เดี๋ยวสิบ่เห็นเลยนะพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่เห็นเลยนะจ๊ะ ผู้ออกผู้เข้าอยู่นี่
ต่อยอดอีก 30,000 กีบ สาธุ อนุโมทนาบุญนำเด้อ แม่ยาบุญช่วย
จ้า จักแม่นหยังเป็นหยังเอาโลดพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งตามนี้แล้วกันพี่น้องเอ้ย ผู้ฮ้ายผู้ตัก
ใกล้สิเบิดแล้ว เบิดยังอีก
คนก็หลายเติบอยู่นะคะ มาโฮมล้อมต้อมปุ้มกันอยู่นี่
โอ้ย เบิดแล้ว เสียใจนะ เบิดแล้ว เบิดแล้ว
50,000 กีบ สาธุ
ไอติมเพิ่นขายดีอีหลีพี่น้อง กะแลมเพิ่นขายดีอีหลี
หวาน
หวานก็สิเบิดแหละพี่น้อง โอ้ย ก็บ่เบิดแล้วเนาะ ยังหลายอยู่ แต่ว่ากะแลมเพิ่นนี่ขายดีแฮงพี่น้องเอ้ย
ซิมเด้อ ซิมเด้อ มื้อหน้าข่อยมาขายเด้อ เจ้าอย่าเป็นหวัดเด้อ
มื้อหน้าข่อยขาย มื้อนี้ข่อยแจกบ่เฮ้ย
มื้อหน้าเจ้าอย่าเป็นหวัดเด้อ
บ่ได้ดอก มื้อขายนั่นเจ็บคอ
เจ็บคอบ่
ของฟรีจ้า ของฟรียังหลายหลายจ้า
แม่ก็ยังหลายละ ขอเด้อ อย่าเอาไปนี่ ไปเอามาแจกนี่ ยังหลายละ ขอ
ใส่ปากนิด
ใส่ปากจ้า มีดกับแข้วนะมาพบมานำกันเนาะ
อย่าว่าซั่นว่า อย่ามานะคะ
เออ อยู่ทงยางอยู่จ้า เออ
ต่อยอดอีก 100 บาท
ไปบ่ได้ดอกจ้าแล้ววะ ไปบ่ได้ มันสิออกได้
โอ้ย ดาราดังตัวนี้นะ ขอถ่ายรูปหน่อยเฮ้ย ดาราเบาคอ
มาจากบ้านอาจารย์ ต่อยอดอีก
เป็นแถวผู้สาว
สาธุ อนุโมทนาบุญนำ
โอ้ย กล้องเพิ่นก็ได้ บ่อยากโฟกัสนะพี่น้อง คนก็เริ่มบางแน่แล้วพี่น้องจ้า เพราะว่าคนบ่หลายปานใดพี่น้อง ทางในก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ เป็นจั่งใด ทันเบิดบ่หรือว่าแนวใด หือ
นางเตยว่าสิกินก่อน
บ่ได้กิน มาแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นสิได้กินมาแล้วบ่ได้กินซะนี่ ตักตัก โรงทานนี่คือขายดีแท้เฮ้ย ยังไงคะ หมดหรือยัง หรือยังไม่หมด หรือยังไง
บอกของมันจบแล้ว
ยังมัน
ตั้งแต่บ้านมาแล้ว
<laughs>
มีโรงทาน มีของหวานกับ
ยังหลายบ่เฮ้ย
ที่ทีมงานเอามา
ยังหลายบ่เฮ้ย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ใกล้แล้วแหละพี่น้อง
ใกล้แล้วบ่เฮ้ย
ใกล้แล้ว คนนี่ใกล้สิเป็นลมแล้ว
โตโต้มาแต่บ้านแล้วว่า
คนนี่ใกล้สิเป็นลมแล้ว
แต่ก็มีศิลวัตรเดือ
เอ้า แจกเลยเป็นอะไรบ่เพิ่นไปแล้วบ่
มีกูยางจ้า เอฟซีเพิ่นตะปู เพิ่นอยู่นอก คุณเพิ่นสั่นเขาอยู่
เออ เอาไป
อยู่หั่นแหละ เพิ่นสั่นเขาอยู่หั่น แล้วเจ้าจะไปเหรอ
ยังไงคะ ใกล้หรือยัง ใกล้หรือยัง ใกล้สิเป็นลมแล้วบ่ผู้ตักนี่ ขายดีลีลอ
50,000 กีบนะครับ ก็ที่
ไคแต่ว่าแดดบ่ฮ้อนพี่น้อง เพราะว่า
แดดบ่ฮ้อนเด้อ
บ่ นี่ก็ยังไคอยู่ได้ เพราะว่าแต่ยังว่ายังมีลมมีหยังแน่
100 บาท สาธุ แต่ก็มีศิลวัตรเดือ
ขายดีบ่เฮ้ย
ต่อยอดอีกจำนวนปัจจัย 40
หลบ หลบ เฮ้ย หลบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เหลือยังหลายอยู่จ้า ยังเยอะนะจ๊ะ
เออ อาจารย์ อย่าปิ้งเร็ว
ศิลวัตร
อันนี้แม่ออกการ่วมกัน สร้าง ฮะ พอคำเพียรต่อยอดอีก 40 60 บาท สาธุ อนุโมทนาบุญเด้อ มีแต่ศีลวัตรเนาะ
นี่วัดแห่งนี้แหละพี่น้อง ที่กฐินมาแต่ไทยช่วย ร่วมสวดนำเนาะจ้ะเนาะ
เป็นเจ้าภาพมาโมทนา ร่วมบุญกฐิน บุญกฐินนี่มีเจ้าภาพนี่ ถวายเพลเลยเนาะ
คุณแม่นางก็มาเด้อพี่น้อง แม่นางก็มาเนาะจ้ะ แม่นางก็มา
มีแต่เนี่ย แล้วก็กินทั้งข้าวเลยบ่ เฮ็ดน้ำให้หมด
ไปให้เขาเจ้าซิมก่อนเนาะจ้ะเนาะ คนไทย คนไทยที่มากับหลวงพ่อนะพี่น้อง เขาเจ้าซิมอยู่ข้างนอก
40 บาท
นี่เขาเจ้าอยู่หั่น บ่กล้าถ่ายจ่อไปดอกพี่น้อง
มาพี่น้องจ้า ขายเรียบร้อยหมดแล้วจ้า ชิ้นต่อไปกำลังเดินทาง
เดี๋ยว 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 ยังบ่หมด ยังบ่หมด ยังมีอีก มาอีก มา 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 ยังมี ยังมี ขนม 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 ยัง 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 ขนม ขนม โอ้ยเนาะ หอมก่อน หอมแม่ป้าก่อน หอม หอมป้า หอม
เอาหลายๆ แล้วกันหอมบ่
เอาไปมือใหญ่ก็ได้หลาย เออ
มือใหญ่ได้หลาย
ไปสูงก็ได้
เออ
โอ้ย อันนี้คือน้อย โอ้ย
ของเกมเด็กน้อย
เจ้าสิโชคดีคือดวงช่วยบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย
เบิดแล้ว
เบิดแล้วฮะ ฉันยังบ่ได้ซีมเลยนะเธอ ฉันยังบ่ได้ซีมเลย หมดแล้ว นี่ ฉันยังบ่ได้ซีมเลยนะเธอ
ยังเหลือไอติมยังบ่เบิดเธอ
ไอติมยังบ่เบิดบ่
โอ้ย แต่มันยังอยู่ในนี้
โอ้ย
โอ้ มันตกแล้วเฮ้ย
โอ้ย ยังเหลืออันหนึ่ง
หาละถิ่ม
โอ้ย มันตก ตกจักแลมเมื่อยๆ
เบิดแล้วพี่น้อง บ่พอ 2 วิซ้ำ
นั่นนี่อีจ้อยนะ
หมดจ้า
โดนเชิงหลายกะจ้อยครับ
อีนี่บ่
อิจฉาอีกแล้ว
ว่าคืออิจฉานี่เนาะเฮ้ย
คนมันชอบอยู่วัดเนาะ อย่าพากันเว้าแบบนี้
เออ
หมดแล้ว
ฉันยังคิดอยาก
ปิดค่ะ จบ
จบ
จบบ๊ายบาย
เอ้า
บ๊ายบาย บัดนี้
เบิดแล้ว เอาเบิดแล้ว อันนี้บ่เฮ้ย เอายังอยู่ไหน
ก็เบิดแล้วเด้
นี่ยังอยู่ข้างนะ
อันนี้ลงอีกหน่อยนี่ ใส่ 12
เอามาไว้ให้แน่
ลงนี่
เอามาไว้ให้แน่เฮ้ย
คนหาแนวใส่
อ่ะ เบิด เบิดแล้ว
ไปแล้วเก็บเอาไปยัง ผมมันหล่นเนี่ย จอกมาแล้ว
ทางนี้เพิ่นกำลังเก็บพี่น้องจ้า มาลาเพิ่นกำลังเก็บขี้เหงื่อจ้า เพราะว่าหกเหือซะเหลือเกิน เก็บได้เฮ้ย เก็บได้เฮ้ย เก็บได้เฮ้ย
ลงไปอีจ้อย
อืม
โอ้ย เอามาไป เอาให้
ไว้หั้นก่อน
บอกก่อนเนาะ แล้วก็การเห็นค่ะ ติดตามเพจบ่าวกอแก้วนะก็สิ ชื่อหยังเจ้า เอาไว้เป็นเมียบ่
อ่ะ
ให้อ้ายเป็นผัวบ่
โนจ้า
เป็นจั่งใดเฮ้ย รอบสุดท้ายแล้วว่าโจ้งมาให้หน่อยเด้อ
อย่ามาว่าว่าโจ้งเบิดแหละค่ะ
หมดแล้ว
บ่แม่น เหลือแต่ตีนไก่ซั่นละค่ะ
กินแล้วก็แข็ง
กินแล้วก็แข็งเลยเด้อ อยากกินน้ำ อยากกินน้ำเด้อพี่น้องบัดนี้นะ อ่ะ กินน้ำอยู่ไสบัดนี้
ลาก่อนนะจ๊ะ
ไป
พี่น้องจ๋า ไม่ลาพาจากเด้อจ้า เอ้ยอ้ายที่อันร่วมเป็นโรงทาน ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อจ้าเด้อ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ มีโชคมีลาภ บ่เจ็บบ่จนจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย โอกาสหน้าพ้อใหม่ หลวงพี่เพิ่นกลับแล้วจ้ะ หลวงพี่เพิ่นมาแต่ไทยนะจ๊ะ
อยากใส่สบู่